โอ้โห big size คู่ โอ้โห big size คู่ เรือสำเภาศิลป์เรือมนเทวันครับ ไม่ใช่พอเรือนชัยนะ พอเรือนชัยวันอาทิตย์นู่น ยังไม่หมดมีอีกยังไม่หมดมีอีกนะครับ อันนี้เป็นเรือชัยประดิษฐ์นะครับ เรือที่ธงชัยผู้จะเห็นเมื่อเช้านี้ครับ big size คู่ใช่ไหมครับตัวนั้นก็มนเทวันอันนี้ก็อันนี้ตอนนั้นก็สำเภาศิลป์ อันนี้ชัยประดิษฐ์